สวัสดีครับ ใครที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ก็คงจะหานาฬิกาเรือนใหม่อยู่ใช่ไหม วันนี้เดี๋ยวต้ามารีวิวสมาร์ทวอทช์ทรงสปอร์ตทรงเท่ แล้วก็ทรงแบบลุยๆ ในราคาไม่แพงกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือสมาร์ทวอทช์ตัวนี้ได้สาย stainless steel ด้วยนะ ใครที่ชื่นชอบสมาร์ทวอทช์สายเหล็กเนี่ย และมีงบไม่เกิน สามพัน บาท ลองดูตัวนี้เลยนะครับ นี่คือ Kieslect Actor Super Black Edition ครับ การใช้งานโดยภาพรวมจะเป็นอย่างไร ใช้งานดีมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยววันนี้ตาเล่าให้ฟังครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ในเรื่องของการเชื่อมต่อกันก่อนเลยนะครับ การเชื่อมต่อของ Smart Watch ตัวนี้นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับ โดยมันทำการเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะ แล้วเราก็ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เค เอส โอ เอส เพิ่มเติมนะครับแต่จุดสังเกตแรกก็คือแอปพลิเคชัน เค เอส โอ เอส เนี่ยมันมีเยอะมากๆใน Play Store เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้าจะแนะนำครั้งแรกในการใช้งานก็คือเมื่อเพื่อนๆกดเปิด Smart Watch ขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้น คิว อาร์ Code มาก็ให้ทำการเอาเครื่องมือถือเนี่ยสแกนไปนะครับ มันจะพาไปหน้าดาวน์โหลดโดยอัตโนมัตินะ จะได้ดาวน์โหลดถูกแอปพลิเคชันนั่นเองครับ จบเรื่องของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของงานดีไซน์กันนะครับ อ่ะเดี๋ยวต้าให้ดูแบบใกล้ๆกันก่อนนี่ปึ๊บ เป็นไง หล่อไหม คือต้องบอกว่าเป็นสมาร์ทวอทช์ที่หน้าตาดูดีมากๆนะครับ คือสมาร์ทวอทช์ตัวนี้มาพร้อมกับดีไซน์หน้าปัดทรงกลมเนาะ ซึ่งแน่นอนว่าต้าเป็นคนชื่นชอบสมาร์ทวอทช์หน้าปัดทรงกลมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะเพิ่มความ aggressive แล้วก็ความดุดันขึ้นตรงที่เขาจะมีการยกขอบ bezel ให้สูงขึ้นมานะครับ ตัวขอบ bezel เนี่ยทำจากวัสดุแบบเซรามิกนะครับ ตรงนี้ถือว่ามีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาจับ texture ต่างๆเนี่ยมันจะรู้สึกดีแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยนะส่วนเฟรมของนาฬิกาก็จะให้มาเป็นเฟรมแบบอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ชุดสวิตช์ในการควบคุมเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ปุ่มหลักๆนะครับ จะแบ่งออกเป็น หนึ่ง เม็ดมะยมกับอีก สอง ปุ่มนะ ขอเริ่มต้นที่เม็ดมะยมก่อนนะครับ เม็ดมะยมตัวนี้นะครับ เมื่อเรากด หนึ่ง ครั้งนะครับ จะเป็นการเข้าสู่หน้าเมนูทั้งหมดนะ เราสามารถที่จะ เลื่อนนะครับ ตัวเม็ดมะยมเนี่ยเพื่อเลื่อน ยู ไอ หน้าต่างต่างๆได้นะครับ แล้วก็ถ้ากดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นการกลับมาหน้า Home นะ และถ้าเราหมุนเม็ดมะยมที่หน้า Home เนี่ยก็จะเป็นการเลื่อนดู ยู ไอ การออกกำลังกายหรือว่า ยู ไอ สุขภาพ รวมถึงเข้า shortcut เมนูต่างๆที่เราตั้งค่าไว้ได้นะครับ ส่วนปุ่มด้านบนนะครับที่เขียนว่า Start เนี่ยปุ่มนี้เมื่อเรากดเข้าไปหนึ่งครั้งก็จะเป็นการเปิดปิดหน้าจอนั่นเองนะครับ ส่วนปุ่มด้านล่างที่เป็นคำว่า Sport นะครับ ตรงนี้ก็ตรงตามชื่อเลยนะ กดหนึ่งครั้งก็จะเป็นการเข้าสู่ shortcut การออกกำลังกายนะครับ และถ้าเรากดสองครั้งติดกันเนี่ยจะเป็นการเรียกผู้ช่วยอัจฉริยะมา ซึ่งต้าเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน Android เนาะ มันก็จะเรียก Gemini นะครับ เดี๋ยวเราลองกดให้ดูนะ วันพรุ่งนี้อากาศที่กรุงเทพเป็นอย่างไร
จากการตรวจสอบข้อมูลพรุ่งนี้ วันพุธที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรุงเทพมหานคร จะมีเมฆมาก และมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง โดยมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
และเมื่อเราแกะกล่องมาครั้งแรกนะครับ ตัวสายที่ให้มากับตัวเรือนนาฬิกาเนี่ยจะเป็นสายแบบซิลิโคนนะ แต่ว่าถ้าใครซื้อแบบรุ่น Super Black Edition เนี่ยเขาจะแถมสาย Stainless Steel สีดำมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสายตัวนี้คุณภาพถือว่าดีสมราคาที่เพิ่มเงินขึ้นมาจากรุ่นธรรมดาเลยนะ เดี๋ยวเราไว้ว่ากันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยขอพามาดู Dimension ตัวเครื่องกันก่อนนะสำหรับตัวเครื่องครับก็จะมาพร้อมกับความกว้างเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเจ็ด มิลลิเมตร หนา สิบสามจุดหก มิลลิเมตร lug to lug ครับวัดจากจุดที่กว้างที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดแปด และน้ำหนักของตัวเรือนเมื่อรวมสายแบบ Stainless Steel เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ กรัมครับ ทีนี้เรามาดูตัวสายกันดีกว่าว่าเฮ้ยมันพรีเมียมแค่ไหนนะครับ คือราคาที่เพิ่มมาจากรุ่นธรรมดาไม่กี่ร้อยอะแต่ว่าถ้าใครชอบนาฬิกาสายเหล็กหรือว่าสาย Stainless Steel เนี่ยแนะนำให้เพิ่มเข้ามานะครับ คือคุณภาพตัวสายตัวเนี้ยต้าว่างานดีเลยนะ คือถ้าเทียบกับ Smart Watch ที่เป็นสาย Stainless Steel ในราคาใกล้ๆกันเนี่ย ต้าว่าของ Kieslect ให้มาดีที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ตัวบานพับเนี่ยก็จะเป็นแบบ Butterfly ด้วยในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ วัสดุที่เป็น Stainless Steel เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการทนทานนะครับ ไม่เป็นสนิมง่ายๆนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของสายตัวนี้ครับเดี๋ยวต้าลองขึ้นข้อมือแล้วก็ใส่ให้ดูนะว่าเมื่อใส่แล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ข้อมือต้าก็ประมาณ หก นิ้วนะครับ ก็เอาออกไปประมาณสัก สาม ข้อนะ อืม ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ครับเรามาต่อกันที่เรื่องของจอแสดงผลกันนะครับสำหรับจอแสดงผลตัวนี้ครับเขาให้มาอยู่ที่ขนาด หนึ่งจุดหก นิ้วนะครับเทคโนโลยีจอเนี่ยพิเศษมากๆ เพราะว่าตัวนี้ให้จอเป็นแบบ LTPO นะครับคือต้องบอกว่าใน rate Smart Watch ราคา สามพัน บาทเนี่ยต้าไม่เห็นตัวไหนเลยที่ให้จอแบบ LTPO มาใน rate ราคานี้นะครับคือจอ LTPO เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ใน Galaxy Watch อยู่ใน Apple Watch หรือ Smart Watch หลักหมื่นอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นจอที่อยู่ในแบบนั้น รวมถึง Smartphone Flagship ราคา สามหมื่น เนี่ยก็จะได้จอแบบ LTPO เนาะข้อดีของจอ LTPO ก็คือมันสามารถที่จะแปรผันนะครับตัว refresh rate ได้นะครับทำให้เวลาเราเปิด Always on Display นะครับมันอาจจะไม่ต้องวิ่ง หกสิบ เฮิร์ตซ์ตลอดเวลาก็ได้ เวลาเปิด Always on Display ก็ลดอัตรา refresh rate ลงมา เพื่อที่จะทำให้มันประหยัดแบตเตอรี่มากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ Smart Watch ตัวนี้รองรับ Always on Display แล้วก็รองรับในการดาวน์โหลด Watch Face ต่างๆได้นะครับเราสามารถที่จะดาวน์โหลด Watch Face เพิ่มเติมได้ในแอปพลิเคชัน เค เอส โอ เอส บนสมาร์ทโฟนเลยนะครับโดยเราสามารถที่จะดาวน์โหลดหน้าปัดมาเก็บได้สูงสุดเนี่ยสิบเอ็ด หน้าปัดนะครับก็ถือว่าให้มาเยอะกว่าแบรนด์อื่นใน rate ราคาเดียวกันครับ ส่วนความสว่างหน้าจอครับ ตัวนี้ให้มาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน nit นะครับ แต่ว่าจุดที่ต้าเสียดายเนี่ยก็คือเรื่องของ Auto Brightness ที่รุ่นนี้ไม่ได้นะครับ เวลาเราออกแสงด้านนอก หรือว่าเวลาเราเข้ามาในห้องเนี่ย เราจะต้องมานั่งปรับ Manual Brightness เองนะ อันนี้ก็แน่เสียดายครับที่ราคา สามพัน ยังไม่ให้มา แล้วในเรื่องของความลื่นไหลในการใช้งานล่ะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าหน้าจอตัวนี้เองเนี่ยถือว่ามีความลื่นไหลที่ดีในเรทราคา สามพัน บาทนะครับ คือครั้งแรกที่เราใช้งานเนี่ยเหมือนกับเราปลุกใช้งานครั้งแรกเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวจอเนี่ยมันจะมีความไม่ติดนิ้วนิดนึงนะ มันจะเป็นประมาณสัก ศูนย์จุดห้า วินาทีประมาณนี้ แล้วพอเราเลื่อนไปสักพักนะครับตัวเครื่องก็จะลื่นขึ้นนะ ตรงนี้ต้าคิดว่าน่าจะเป็นที่จอแสดงผลแบบ LTPO แหละ มันปรับ Adaptive Refresh Rate ไม่ทันนิ้วเรานะครับแต่จุดที่ทำได้ดีก็คือเวลาเราเข้าแอปพลิเคชัน หรือว่าเวลาเราดาวน์โหลด Watch Face อะไรต่างๆเนี่ยมันทำงานแล้วก็ sync ข้อมูลได้ไวมากๆนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ตที่ทาง Kieslect บอกกับต้าเลยว่าเขาใช้ชิปเซ็ตแบบ Quad Core นะครับ แล้วก็ใช้ชิปเซ็ตในรหัส บี เอส Series สองพันเจ็ดร้อย ซึ่งถือว่าเป็นชิปที่แรงใน Smart Watch ราคาประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของการอ่านข้อความนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะอ่านข้อความได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่ยังไม่รองรับอีโมจินะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะตอบกับข้อความในแอปพลิเคชันได้นะครับ อันนี้ก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องของการคุยโทรศัพท์นะครับ Smart Watch ตัวนี้ก็รองรับเช่นเดียวกันนะครับ โดยเราสามารถที่จะพูดคุยผ่านระบบ Bluetooth Calling ได้เลยนะครับ ก็คือสามารถที่จะกดเบอร์โทรศัพท์แล้วก็พูดคุยได้เลยนะครับ หรือว่าจะกดรับสายปฏิเสธสายเวลามีใครโทรเข้ามาเนี่ย ตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แล้วก็เราสามารถที่จะ add ในส่วนของรายชื่อที่เราโทรบ่อยๆเนี่ยเข้ามาที่ Smart Watch เรือนนี้ได้ด้วยนะครับ
โอเคครับ อันนี้ก็คือเสียงจากนาฬิกา Kieslect Actor Super Black Edition นะครับ ต้าพูดด้วยน้ำเสียงปกติเลยนะ คุณภาพเสียงของไมโครโฟนของตัวเรือนนาฬิกาเนี่ยได้ประมาณนี้เลยนะครับ
และแอปพลิเคชันที่ให้มาในเครื่องเนี่ยก็ให้มาค่อนข้างครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปดูเข็มทิศ แอปควบคุมกล้อง แอปดูปฏิทิน ไฟฉาย ตั้งเวลา หรือว่าการเรียกผู้ช่วยอัจฉริยะอย่าง Gemini ที่สามารถเรียกทำงานได้ผ่านสมาร์ทวอทช์ตัวนี้เลยนะครับ และสำหรับสายออกกำลังกายนะครับสมาร์ทวอทช์ตัวนี้เองสามารถที่จะลงเพลงในเครื่องนี้ได้นะครับ โดยเราสามารถที่จะลงเพลงในเครื่องนี้ได้ประมาณ สามสิบ เมกนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวต้าก็รู้สึกว่าค่อนข้างน้อยไปนะ เพราะว่าอย่างนามสกุลไฟล์แบบ เอ็ม พี สาม เนี่ย มันก็มีขนาดประมาณ สี่ถึงห้า เมกนะครับ ก็เท่ากับว่าเราสามารถลงเพลงได้ประมาณสัก สี่ถึงห้า เพลงก็เต็มแล้วนะครับ ถือว่าค่อนข้างน้อยนะ ก็ไม่เพียงพอแหละ ถ้าเราจะไปวิ่งออกกำลังกายโดยที่ต้องการเปิดเพลงไปด้วยนะครับ วิธีการลงเพลงนะครับก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็ไปที่แอปพลิเคชัน เค เอส โอ เอส นะครับ หลังจากนั้นกดตรงคำว่า device ด้านล่างนะครับ จะมีคำว่า music อยู่นะ ให้เรากดเข้าไปแล้วก็ทำการกด add music ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกเพลงที่อยู่ในเครื่องสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ติ๊กเสร็จก็ทำการ sync ข้อมูลก็เท่านี้นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะ ประมาณเพลงละหนึ่งนาทีก็เสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้มาถึงอีกหนึ่ง part ที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้กันก็คือเรื่องของการออกกำลังกายว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คือต้องบอกงี้ก่อนว่า สมาร์ทวอทช์ใน rate ราคา สามพัน บาทแบบนี้มันไม่ได้แม่นเท่าหลักหมื่น อันนี้เพื่อนๆจะต้องรู้ไว้ก่อนนะครับ มันไม่มีทางแม่นเท่าสมาร์ทวอทช์หลักหมื่น อันนี้ต้า confirm เพราะว่าต้าใช้มาหมดแล้วสมาร์ทวอทช์อันนี้คือเราคุยกันแบบแฟร์ๆนะครับ แต่ถามว่าเอ้ย มันอาจจะไม่ได้แม่นเท่าหลักหมื่นหรอก แต่คำถามคือแล้วมันแม่นใกล้เคียงกันแค่ไหนนะครับเอ่อต้องบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยต้ามีการทดสอบนะครับโดยการปั่นจักรยานเนาะก็ test ทั้ง จี พี เอส แล้วก็ test ดู heart rate ว่าจับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปคุยที่เรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มีโหมดการออกกำลังกายมาให้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนะครับ ก็ถือว่ามีโหมดออกกำลังกายมาให้ครบครันอยู่แล้วนะครับอ่ะเรามาดูกันที่เรื่องของการออกกำลังกายอย่างปั่นจักรยานกันนะครับสำหรับการปั่นจักรยานเนี่ยต้าลองเทียบกับ Galaxy Ring นะครับก็คือแหวนที่ต้าใส่อยู่ตอนนี้นะครับคือต้าเคยพูดไปแล้วว่าแหวน Galaxy Ring เนี่ยจับ heart rate ได้ใกล้เคียงนะครับกับ heart rate sensor ของทาง Garmin นะซึ่งอันนี้ต้าเคยทดสอบไว้แล้วในคลิปรีวิว Galaxy Ring นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้าก็เลยขออ้างอิงด้วยการใช้ Galaxy Ring เป็น benchmark เทียบกับ Kieslect Actor ตัวนี้นะครับจากที่ต้าได้ลองใช้งานมานะครับต้องบอกว่าในแง่ของการจับ heart rate ก่อนนะครับคือ heart rate เนี่ยจับได้ใกล้เคียงกันนะครับอาจจะไม่ได้เท่ากันเป๊ะแต่ว่ามีความใกล้เคียงกันอยู่ในแง่ของ heart rate ตัวนี้นะครับแล้วก็ในแง่ของตัว จี พี เอส เองเนี่ยก็สามารถที่จะจับ จี พี เอส ได้ไม่ได้แตกต่างกันมากในแง่ของเส้นการปั่นจักรยานนะครับเพราะว่าตัว Kieslect Actor เนี่ยมีการ built in จี พี เอส แบบ Dual Band มาให้นะครับก็ถือว่ามีความแม่นยำใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับและที่สำคัญคือดาวเทียมที่เขารองรับเนี่ยมีถึง หก เครือข่ายนะอันนี้คือที่ทาง Kieslect บอกต้ามานะครับแต่สิ่งที่อาจจะดูเพี้ยนไปสักหน่อยก็คือเรื่องของความเร็วสูงสุดที่ลองไปปั่นนะครับในตัว Kieslect เนี่ยจะไวกว่าตัว Galaxy Ring นะครับในแง่ของการปั่นจักรยานนะรวมถึงระยะทางนะครับตัว Kieslect เนี่ยก็ได้ระยะทางการปั่นที่มากกว่า Galaxy Ring อยู่เล็กน้อยครับและในส่วนของมาตรฐานการกันน้ำนะครับตัวนี้ก็รองรับอยู่ที่ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับแต่สิ่งที่พิเศษกว่าตัวอื่นใน rate ราคาเดียวกันก็คือ Smart Watch เรือนนี้ครับได้รับการรับรอง Certify จาก PADI นะครับคือ PADI เนี่ยเผื่อใครไม่รู้จักนะ PADI เนี่ยเป็นเหมือนกับสถาบันอบรมการดำน้ำของโลกที่เป็นสถาบันที่ชั้นนำมากๆนะครับคือถ้าใครเล่นนาฬิกาอนาล็อกนะครับอย่างแบรนด์ Seiko เนี่ยต้าว่าเพื่อนๆจะต้องรู้จักรุ่นที่เขาไป collab กับ PADI อย่างแน่นอนนะครับคือมันต้องอยู่ในนาฬิกาหลักหมื่นอะแต่ว่าตัวเนี้ยเขาให้ certify มาเลยกับค่าตัว สามพัน ต้นๆซึ่งอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยครับ ส่วนเรื่องของการวัดค่าสุขภาพต่างๆก็ให้การวัดค่ามาค่อนข้างครบนะครับไม่ว่าจะเป็นการวัดการเต้นหัวใจการวัดการนอนหลับการวัดออกซิเจนในเลือดวัดความเครียดหรือว่าถ้าใครอยากจะดูแบบเร็วๆนะครับเราสามารถที่จะกดหนึ่งคลิกเนี่ยแล้วให้มันวัดทั้งหมดให้เราแล้วก็สรุปมาเลยภายในหกสิบวินาทีได้นะครับอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่ค่อนข้างดีเนาะ แล้วก็ขอพูดถึงเรื่องของการวัดการนอนหน่อยละกันนะครับ ตัวนี้ลองใส่เทียบกับ Galaxy Ring ดูแล้วนะครับ ก็มีการจับเวลาการวัดการนอนที่ใกล้เคียงกับ Galaxy Ring นะ อาจจะไม่ได้เท่ากันเป๊ะ แต่ว่ามีความใกล้เคียงกัน diff กันอยู่ไม่กี่นาทีนะครับ ถือว่าการ track การนอนตื่นกับหลับเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากดูข้อมูลทั้งหมดนะครับของการออกกำลังกายเนี่ยก็สามารถไปดูได้ที่แอปพลิเคชัน เค เอส โอ เอส นะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนดูในแอปแบบ Full Screen ได้เลยครับ ทีนี้ครับเรามาถึงเรื่องของแบตเตอรี่กันนะครับสำหรับแบตเตอรี่ของ Smart Watch เรือนนี้นะครับอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิแอมป์อาวร์นะครับตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับทาง Kieslect บอกว่าถ้าใช้งานนะครับแบบทั่วๆไปตามที่เขา test เนี่ยจะอยู่ได้สูงสุดคือ สี่สิบสี่ วันนะครับแต่ว่าจากการใช้งานของต้าแล้วนะครับเปิดวัดทุกอย่างนะ track ทุกๆอย่างเลยนะครับแล้วก็มีการออกกำลังกายทดสอบไปบ้างเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้เกิน หนึ่ง สัปดาห์แน่นอนนะครับอันนี้คือจากที่ลองใช้งานมานะ และก่อนที่เราจะไปสรุปกันนะครับก็ต้องบอกงี้ครับว่าทาง Kieslect เนี่ยเขายังมีอีกรุ่นหนึ่งนะเผื่อใครไม่ชอบหน้าปัดวงกลมนะครับก็คือจะมีรุ่นหน้าปัดทรงสี่เหลี่ยม ชื่อรุ่นว่า Kieslect เค เอส สาม Lux Edition นะครับตัวนั้นเนี่ยก็จะถูกลดทอนฟังก์ชันบางอย่างลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นจอ LTPO จะไม่ได้นะครับชิปเซ็ต Quad Core ตัวนี้ก็จะไม่ได้ แต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันหมดนะครับตัวนั้นจะมาในดีไซน์หน้าปัดทรงสี่เหลี่ยมเนาะราคาก็จะถูกกว่าตัวนี้เล็กน้อย แต่ว่าด้วยความที่เขาออกตัว Lux Edition มาเนี่ยก็จะเพิ่มความหรูหราของสายขึ้นมาอยู่ประมาณหนึ่งนะครับใครที่สนใจก็เดี๋ยวไปดูลิงก์ร้านค้าใต้คลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะ ทีนี้ครับเรามาสรุปการใช้งานของเจ้าตัว Kieslect Actor ตัวนี้กันนะครับ ก็ต้องบอกว่าด้วยราคาประมาณ สามพัน ต้นๆเนี่ยคือเป็นสมาร์ทวอทช์ที่หล่อนะครับ อย่างอื่นไม่รู้บอกเลยว่าหล่อนะครับ คือสาย stainless steel คุณภาพดีมากนะครับ เดี๋ยวต้า insert ให้ดูเลย คือเพื่อนๆเห็นจากภาพก็น่าจะรู้แล้วอะว่าแบบเอ้ยงานมันเนี้ยบนะ สายสแตนเลสตัวนี้นะครับ แล้วก็การสวมใส่ต่างๆ ถือว่าใส่ค่อนข้างสบายนะครับ และด้วยความที่ขอบ bezel เขาให้มาเป็นแบบเซรามิกเนี่ย ตรงนี้ก็จะแข็งแรงทนทานมากขึ้นนะครับ ใครที่อยากได้สมาร์ทวอทช์ทรงลุยๆ ทรงสปอร์ตในราคาไม่แพงเนี่ยต้าว่าตัวนี้หล่อจริงๆนะครับ อันนี้ยอมรับเลยนะ แล้วก็หน้าจอที่ได้เป็นแบบ LTPO อันนี้คือดีมากๆใน rate ราคา สามพัน บาทแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะยังไม่ได้แม่นยำที่สุดใน segment นี้นะครับ อันนี้เราคุยกันตรงๆ แต่ว่ามันก็สามารถวัดค่าได้ อาจจะมีค่าที่ diff ไปบ้าง ก็ต้องเข้าใจตัวสมาร์ทวอทช์นิดหนึ่งนะครับอืมตามนี้นะครับ ส่วนราคาและโปรโมชั่นนะครับ ก็ตามภาพนี้เลยนะครับ ตาขึ้นไว้ให้นะ ใครที่สนใจรุ่นไหนนะครับ สามารถที่จะกดลิงก์สั่งซื้อใต้คลิปนี้ได้นะครับ ใส่โค้ดเข้าไปนะครับ ก็น่าจะซื้อได้กันในราคาไม่ถึง สามพัน บาทนะ ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อน สวัสดีครับ